ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราช่องที่รวบรวมข่าวสารและข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร อาวุธยุทโธปกรณ์และระบบป้องกันประเทศจากทั่วโลก ทั้งเครื่องบินรบรถถังเรือรบและอุปกรณ์ทันสมัยต่างๆสำหรับวันนี้ที่สุดก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย กับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของเครื่องบินขับไล่พหุภารกิจรุ่นล่าสุดของรัสเซีย เอส ยู สามสิบ เอส เอ็ม ที่มาพร้อมความสามารถอันหลากหลาย เทคโนโลยีทันสมัยและประสิทธิภาพที่น่าทึ่งไม่ว่าจะเป็นการรบกลางอากาศการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินหรือการสนับสนุนภารกิจเชิงยุทธศาสตร์ต่างๆ เอส ยู สามสิบ เอส เอ็ม เป็นเครื่องบินรบแบบ สอง ที่นั่งที่ถูกพัฒนาต่อยอดจาก เอส ยู สามสิบ เอ็ม เค ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบินที่ได้รับความนิยมสูงจากหลายประเทศทั่วโลก โดยรุ่น เอส เอ็ม นี้มีการปรับปรุงและเพิ่มสมรรถนะหลายด้านทั้งในเรื่องของอาวุธ ระบบอิเล็กทรอนิกส์และระบบขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีของรัสเซียที่ก้าวหน้าขึ้นอย่างต่อเนื่อง เอส ยู สามสิบ เอส เอ็ม จึงถูกออกแบบมาให้ตอบสนองต่อภารกิจที่หลากหลายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการรบระยะประชิดการสกัดกั้นทางอากาศ หรือแม้แต่การลาดตระเวนระยะไกล จุดเด่นที่สำคัญของ เอส ยู สามสิบ เอส เอ็ม คือระบบเรดาร์ที่ทันสมัยซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกันในระยะไกล มีระบบอินฟราเรดและระบบรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย สามารถเอาชนะหรือหลีกเลี่ยงการโจมตีจากขีปนาวุธของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบเรดาร์แบบ phased array รุ่น บาร์ ที่ติดตั้งบน เอส ยู สามสิบ เอส เอ็ม สามารถติดตามเป้าหมายได้ถึง สิบห้า เป้าพร้อมกันและล็อกเป้าเพื่อยิงพร้อมกันได้ถึง สี่ เป้านอกจากนี้ยังสามารถติดอาวุธนำวิถีทั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นในหลากหลายรูปแบบ รวมถึงขีปนาวุธร่อนและระเบิดนำวิถีทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้จากระยะปลอดภัย ในส่วนของขุมพลัง เอส ยู สามสิบ เอส เอ็ม ใช้เครื่องยนต์ ไอพ่น เอ แอล สามสิบเอ็ด เอฟ พี จำนวน สอง เครื่องยนต์ ซึ่งมีแรงขับเคลื่อนแบบ vector thrust ที่สามารถเปลี่ยนทิศทางได้ช่วยให้ เอส ยู สามสิบ เอส เอ็ม มีความคล่องตัวสูงสามารถทำท่าทางผาดโผนในอากาศได้ เช่นท่าปูกาเชฟคอบราหรือท่า tail slide ที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในด้านการต่อสู้กลางอากาศอย่างชัดเจน ความสามารถในการเลี้ยวแคบในความเร็วต่ำและควบคุมการเคลื่อนไหวอย่างแม่นยำทำให้ เอส ยู สามสิบ เอส เอ็ม เหนือกว่าคู่แข่งในหลายด้าน ด้านภายในห้องนักบินของ เอส ยู สามสิบ เอส เอ็ม มีการออกแบบให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีใหม่ๆ โดยติดตั้งจอแสดงผลแบบดิจิทัลหลายจอ พร้อมระบบ เอช ยู ดี Head Up Display ที่แสดงข้อมูลการบินและการต่อสู้อย่างครบถ้วนในขณะปฏิบัติภารกิจ นักบินทั้งสองสามารถแบ่งภารกิจกันได้ระหว่างการขับและการควบคุมอาวุธ ซึ่งช่วยลดภาระและเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติการในสถานการณ์ที่ซับซ้อนได้อย่างดี เอส ยู สามสิบ เอส เอ็ม ยังสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ ทำให้มีระยะปฏิบัติการที่ยาวขึ้น เหมาะสำหรับภารกิจลาดตระเวนและโจมตีลึกในดินแดนของศัตรูโดยไม่ต้องพึ่งฐานบินมากนัก ระยะปฏิบัติการโดยไม่เติมเชื้อเพลิงอยู่ที่ประมาณ สามพัน กิโลเมตร และสามารถเพิ่มขึ้นได้อีกเมื่อเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ รวมทั้งยังสามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดถึง สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมง และเพดานบินสูงสุดกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เมตร การเปิดตัว เอส ยู สามสิบ เอส เอ็ม ในเวอร์ชันล่าสุดนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของรัสเซียในการยกระดับขีดความสามารถทางอากาศ โดยเฉพาะในยุคที่เทคโนโลยีด้านการทหารเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เครื่องบินลำนี้ไม่เพียงแต่ตอบสนองต่อความต้องการของกองทัพอากาศรัสเซียเท่านั้น แต่ยังเป็นสินค้าส่งออกที่มีศักยภาพสูง ซึ่งหลายประเทศพันธมิตรของรัสเซียแสดงความสนใจ เช่นอินเดียเบลารุส และคาซัคสถาน ด้วยความสามารถรอบด้านทั้งในด้านการโจมตีความคล่องตัวและเทคโนโลยีอาวุธที่ล้ำสมัย เอส ยู สามสิบ เอส เอ็ม จึงเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่พหุภารกิจที่โดดเด่นที่สุดในยุคปัจจุบัน และเป็นอีกหนึ่งหมากสำคัญของรัสเซียในการรักษาความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ทางอากาศ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีการทหารทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า